ลา ไฟทอปธอร่าเนี่ยคือ ลาที่อยู่ในดินนะฮะกับเอ่อฟูซาเรียมนะครับ ทุเรียนนี่กลัวมากเลยครับทุเรียนส้มอะไรพวกนี้จะกลัวไฟทอปธอร่านะครับพอเป็นแล้วปัญหาก็คือจะเป็นเนี่ยครับ ท่อน้ำเลี้ยงเสียนะครับ อันนี้ยังยังยังไม่ไม่เห็น <coughs> ว่าเนื้อเยื่อมันเละขนาดไหนนะครับเนื่องจากว่าเราไปใช้ สารเคมีทาฉาบไว้จริงๆแล้วหน้าแห้งแต่ว่าข้างในเยิ้มนะครับ เราไม่กลัวครับ <coughs> อย่างนี้ยิ่งเยิ้มยิ่งดีนะครับถ้าใช้สารตัวนี้สารตัวนี้โมเลกุลของมันจะเล็กนะครับ <coughs> เล็กมากจนถึงเข้าไปในเนื้อเยื่อเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ได้นะครับมีผลวิจัยทั่วโลกรองรับนะครับ <coughs> เข้าไปใน ดี เอ็น เอ เพื่อไป เกี่ยวกับเรื่องกระตุ้นภูมิพืชให้สร้างฮอร์โมนมาป้องกันเชื้อรา ขอให้รากดีอย่างเดียวนะครับ ต้นทุเรียนรากดีต้นเสียยังไงก็ไม่ตายครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราตัดกลางเลยทดลองดูได้ครับถ้ารากดีปุ๊บพ่นในตัวนี้เข้าไปแตกกระโดงเลยครับ นะครับแต่ต้องสูงกว่าสองเมตรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะใช้ <coughs> กับต้นทุเรียนนะครับที่เป็นไฟท็อปรุนแรง วิธีการใช้นะครับ สารตัวนี้ เราจะใช้ <coughs> ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรในการฆ่าเชื้อรานะครับ เมื่อวันที่สิบหกเดือนห้านะปีหกสี่ เราได้มาเยี่ยมสวนคุณลุงนิวัฒน์ นะครับสวนนี้โซนนี้ทั้งหมดนะครับ โซมมากนะครับเป็นไฟทอปธอร่าลาที่ขึ้นมาจากดินนะครับ เพราะว่าแถวนี้อากาศชื้น <coughs> นะครับ ก็มาทดลองใช้ ผลิตภัณฑ์สองอย่างครับคือกินพัด ไอตัวนี้จุลินทรีย์ห้าสายพันธุ์นะครับ ราดดิน <coughs> ครับ แล้วก็ พี จี โอ คือสารโพลีกลูโคซามีนโอลิโกเมอร์นะครับ ใช้กำจัดพวกเชื้อรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นราไฟท็อปฟิวซาเรียม ราสีชมพูราใบติดราสนิมทุกราได้หมดนะครับ ผลจากการใช้นะครับ นี่ครับ จากเนื้อเละๆนะครับมีการสร้างเนื้อเยื่อนะครับดูดูเนื้อเยื่อ สวยมากครับ ครับ เดี๋ยวลองดูจุดอื่นบ้างครับ นี่นะครับ มหัศจรรย์ไหมครับ นี่ครับ มหัศจรรย์มากครับ นี่ครับ
เริ่มดันเนื้อเยื่อขาวๆเข้าไปนะครับ
อ่า ผลิตภัณฑ์ที่ดี <coughs> ลาตายต้องสร้างเนื้อเยื่อมาทดแทนของเก่านะครับ นี่ครับดูนะครับ ของเดิมเละๆเลยนะครับเนี่ยเอาลองดูดูจากอันนี้กล้องนะครับ เนื้อเยื่อดีต้องมีน้ำแล้วก็ต้องเขียวหรือขาวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย <coughs> เนื้อเยื่ออย่างนี้สวยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูจุดอื่นที่เละกว่า เละๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้
จุดนี้นี่
เป็นไง
โอ้ขาวมากเลยนะครับตรงนี้
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรถูกนี่ครับดูเนื้อเยื่อ อย่างนี้ถือว่าเป็นเนื้อเยื่อดีมาก ครับ อ่ะเดี๋ยวลองอีกหน่อยสิ ต้นทุเรียนดี รากต้องดีนะครับถึงจะไม่ตายถ้ารากไม่ดีตายแน่นอนครับถึงต้นจะสวยยังไงก็ตาย นี่คือการแบ่งแบ่ง partition ระหว่างเนื้อดี ที่เป็นลากับ เนื้อที่เป็นไฟทอปธอร่านะครับ เนี่ยแบ่งกันเห็นไหม
จะแบ่งชั้นดำชั้นดำดำกับสีขาวนะครับ
ใช่ครับ
จะมีชั้นของมัน
เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ครับ นี่ครับ แบ่งชั้นกัน อยู่ข้างในนี่แบ่งชั้น
เนี่ยมันจะมีชั้นนะครับชั้นดำกับชั้นขาวนะครับ
อ่า
แยกกันเลย
ทีนี้เรามาดูรากสิถ้ารากดีไม่ตายทุเรียน นี่ครับ
รากสีขาวมากเลยนะครับ
อย่างนี้ไม่มีตายครับ ไหนลองมาแกะไอ้ตรงที่มันเคยเละๆนี่ นี่เห็นไหมเละๆอู้เน่าอยู่เลยใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยลองดูหนึ่งสองอื
โอ้โห
อเป็นไง
นี่นะครับชั้นขาวนะจะแบ่งกันอยู่ข้างในเลยนะครับ
เป็นยังไง
อ่าดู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 นะครับ การแบ่งชั้นนะครับ
ไหนไหนไหนลองอีกทีดิ ลองอีกหน่อยดิ แหมเผื่อมัน อือดู เอาชั่ว
โอ้เนื้อเยื่อใหม่มาแล้วนะครับ
อ่าลองดูลองส่งดู
อ่าเดี๋ยวส่อง
เป็นไงครับ นี่คือการหายของ G พี จี โอ นะครับ
เนื้อเยื่อขาวมากนะครับดู
อืม
ดูจากกล้องจุลทรรศน์นะครับ
นี่
ซูมถึง หนึ่งพันหกร้อย เท่านะครับ
เป็นไง อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหมครับ โอ้โห
ขาวทุกจุด
โอ้โห สุดยอดเลย ขาวยันรากเดี๋ยวเดี๋ยวดูรากหน่อยดิ
อ่ะ ดูรากเลยนะ
ขาวยันรากเลยครับ
<laughs>
ขาวทุกจุด โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับ